เศรษฐาประกาศดันไทยเป็นศูนย์กลางการบินภูมิภาค เผยสุวรรณภูมิเคยติดท็อป สิบ สนามบินที่ดีที่สุดในโลก แต่ทำไมตอนนี้ร่วงมาอยู่อันดับที่ หกสิบแปด ข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการแถลงวิสัยทัศน์ Ignite Thailand Aviation Hub เพื่อประกาศถึงศักยภาพของประเทศไทยในการเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคค่ะ ซึ่งสนามบินหลักของไทยในตอนนี้เนี่ยก็คือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตำนานของไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เปิดให้บริการเชิงพาณิชย์เต็มรูปแบบอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ หลังจากที่ไทยมีแนวคิดสร้างสนามบินแห่งที่สองในกรุงเทพมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ค่ะ ปัจจุบันสุวรรณภูมิเป็นหนึ่งในท่าอากาศยานที่มีผู้โดยสารมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ซึ่งชื่อสุวรรณภูมิมีความหมายว่าแผ่นดินทอง เป็นชื่อที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยใช้แทนชื่อเดิมคือหนองงูเห่าค่ะ ในส่วนอันดับสนามบินที่ดีที่สุดในโลกที่แต่ละปีทาง Skytrax จะจัดอันดับจากสนามบินทั่วโลก เชื่อไหมคะว่าสนามบินสุวรรณภูมิของเราเคยไต่ไปถึงอันดับที่ สิบ ท่าอากาศยานที่ดีที่สุดในโลกมาแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ก่อนจะร่วงเรื่อยมาจนตอนนี้จากการจัดอันดับเมื่อปีที่แล้ว สนามบินสุวรรณภูมิอยู่อันดับที่ หกสิบแปด ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าอันดับที่ หกสิบแปด นี้เนี่ยก็ตามหลังสนามบินในประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งเลยค่ะ ซึ่งการจะเป็นหับการบินภูมิภาคส่วนสำคัญเลยเนี่ยก็คือสนามบินที่มีมาตรฐานในทุกๆด้านนะคะ โดยวันนี้นายกเศรษฐาค่ะก็บอกว่า หนึ่ง ปีจากนี้สนามบินสุวรรณภูมิจะต้องเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ของโลก และติดอันดับ หนึ่งใน ยี่สิบ ของโลกภายใน ห้า ปีค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเศรษฐาที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้กันเลยค่ะ
ผมขอประกาศเลยนะครับหนึ่งปีจากนี้สุวรรณภูมิจะต้องเป็นสนามบิน top ห้าสิบ ของโลก นะครับ และต่อเนื่องไปเป็น top ยี่สิบ ของโลกให้ได้ ภายในระยะ ห้า ปีครับ ท่านประธาน เอ โอ ที ครับ ผมว่าเราทุกคนมีความฝันทั้งนั้นแหละ นะครับ การบินไทย Pride and Joy ของคนทั้งประเทศ การท่องเที่ยว เป็นเรื่องที่เรา hold it dearly to our heart นะครับ เป็นเรื่องที่ประเทศไทย มีจุดแข็ง แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่ฐานรากของบริษัททุกคนให้ความหวังไว้เยอะมาก เรามีความฝันทุกวัน ว่าอยากให้มันเป็นจริง อยากให้มันเกิดขึ้นมาได้ ผมขอประกาศครับวันนี้ เราตื่นแล้วครับ ฝันดีแล้ว วันนี้ตื่นเข้ามา ร่วมกันพัฒนา ให้ความฝันนั้นเป็นจริง ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้จะมีส่วนร่วมในการทำให้เราไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นได้ นะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วก็ ขอให้กำลังใจกับทุกๆคน เพื่อให้ศักยภาพที่สำคัญที่สุดคือเรื่อง Aviation Upgrade เป็นไปได้จริงครับ ขอบคุณมากครับ
ก็ต้องมาติดตามกันแบบใกล้ชิดเลยนะคะว่ารัฐบาลจะสามารถดันสุวรรณภูมิให้กลับไปอยู่ในอันดับท็อป ห้าสิบ ได้ภายใน หนึ่ง ปี และผลักดันไทยให้เป็นฮับการบินในภูมิภาคได้หรือไม่ค่ะ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดผู้นำสื่อออนไลน์ที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า ยี่สิบ ล้าน follower และมติชนสื่อออนไลน์คุณภาพ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดและมติชนออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ